โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวก็จะมาใช้ให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ ว่าเจ้าพีโอนี่เนี่ยดีจริงหรือจกตา นี่ก็คือถูเบาๆมากนะคะทุกคนแล้วก็ออกอย่างง่ายดายมาก ถูถูวนๆลูบขึ้นลูบลงได้เลยนะคะหน้าพงหน้าผากเขียนคงเขียนคิ้วออกยากๆรีมูฟวงรีมูเวอร์ไม่ต้องใช้ตัวนี้ทีเดียวจบนะคะ สวัสดีค่ะค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ของน้องเนสซี่แล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เรานะคะจะมาแบบว่าสอนทุกคนล้างหน้าเว้ยทุกคนก็คือการล้างหน้าของเรานี้ไม่ได้เป็นการล้างหน้าธรรมดาเพราะว่าการล้างหน้าตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่บอกเลย ไม่เหมือนใครนะคะ ซึ่งใครที่บอกว่าล้างหน้าแล้วรู้สึกว่าแสบหน้าเพราะว่าผิวหนังเราอ่อนโยนอย่างเงี้ยแล้วเราไปเจอการเสียดสีอย่างเงี้ยหน้าเราแหกนะแม่น้ำไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรานะคะจะมาบอกกันเลยนะคะว่าล้างหน้ายังไงนะคะ ไม่ให้ผิวหน้าถลอกนะบอกเลยว่าอันเนี้ยดีจริงบอกต่อว่าซ่านว่าซ่านแล้วราคาถูกมากไปไปดูกันค่ะว่าของอะไร ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าตัวที่เนทจะมาบอกเนี่ยคือตัวอะไรซึ่งบอกเลยนะคะว่ารู้กันแต่เรานะอย่าไปบอกใครนะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคน พีโอนี Cleansing Mousse Foam นะคะหรือ Beyond นั่นเองนะคะซึ่งบอกเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมใหม่ในการล้างหน้า เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาจะใช้แปรงซิลิโคนนะคะในการล้างนะคะจะทำให้ผิวของเราเนี่ยอ่อนโยนนะคะ ไม่โดนบาดนะคะต่างๆ ก็คือผิวหน้าเราเนี่ยจะหน้าใสไร้สิวกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งใครที่แบบว่าเออกลัวแบบว่าใช้ได้นานไหมคะอะไรเงี้ยบอกเลยว่าใช้ได้นานนะคะ ใช้ได้ถึง สี่ร้อย ครั้งเลยนะคะ หนึ่งถึงสอง เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเลิศมากๆจริง ๆนะคะ แม่เพราะว่าตัวนี้นะคะ หัวแปรงซิลิโคนของเขาตรงนี้นะคะ สามารถถอดล้างได้นะคะ และใครที่แบบว่าเอ้ยกลัวมันระคายเคืองผิวบอกเลยนะคะตัวนี้จะช่วยให้เรานะคะ ผิวดีขึ้นนะคะ ไม่ระคายเคืองต่อผิวนะคะ และไม่ทำให้เกิดริ้วรอยด้วยนะคะ ซึ่งเลิศมากๆจริง ๆ นะจ๊ะตัวนี้ราคาถูกมากแม่เพียง สองร้อยห้าสิบเก้า บาท สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ซึ่งทุกคนจะต้องบอกว่าเฮ้ยใช้ได้นานใช้ได้เยอะแถมราคาแบบเข้าถึงง่ายค่ะนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะทุกคนซึ่งเดี๋ยวเนตตี้นะคะ จะมาแบบว่าทดลองให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวเนตจะทดลองกับหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเครื่องสำอางนะคะมาป้ายที่มือนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นความแบบว่าชัดเจนของผลิตภัณฑ์ของเขาแบบว่าเออ มันล้างได้ออกจริง ๆ นะคราบทุกอย่างมันออกหมดเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันเลยจ้าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะเนยก็จะบีบรองพื้นนะคะ ใส่ตรงหลังฝ่ามือของเรานี่บีบลงไปเลย เอออย่างนี้เลยนะคะเราเราก็จะใช้การเกลี่ยเกลี่ยแบบหนาๆเลยนี่เนยใช้รองพื้นแบบหนานะคะ ทุกคนแบบว่าปกปิดขั้นสุด เพื่อที่จะให้รู้ว่าเออพีโอนี่เนี่ยมันจะล้างแบบว่าออกได้หมดจดหรือเปล่าอันนี้ทุกคนดูก็คือไม่เห็นผิวจริงเน็ตเลยนะคะ ก็คือเป็นรองพื้นปิดแขนเราหมดเลยนะทุกคนนี่เราก็จะ tap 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 ไปอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เห็นความแตกโอ้โหทุกคนหนามากนะคะเนี่ยของจริงคือหนามากๆนะคะ ซึ่งเราก็จะมาใช้ พีโอนี่ในการล้างค่ะนี่ก็คือถอดฝาตรงนี้ออกมามันจะเป็นนี่นี่อย่างนี้เอออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็บีบจึ๊บจึ๊บจึ๊บตรงนี้เขาก็จะเป็นหัวซิลิโคนนะทุกคนสามารถถอดล้างออกมาได้นะคะนี่จึ๊บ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 เริ่มออกมาแล้วค่ะทุกคนจึ๊ นี่ค่ะออกมาแล้วค่ะทุกคนก็จะเป็นวิปโฟมแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเลิศมากแล้วเราก็จะมาเกลี่ยให้ดูกันนะคะ อ่ะอ่ะยังไงล่ะ ยังไงล่ะยังไงล่ะเราก็ถูๆวนๆเลยนะทุกคนเพราะตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเขานะคะจะไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยระคายเคืองนะคะ จะทำให้ผิวเราอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ดูแลผิวเรานวดผิวเราไปในตัวเลยเลิศไหมล่ะเลิศไม่ไหวนะคะ นี่เราก็จะออกออกนะคะ ก็คือตอนนี้เอ๊ะ เอ๊ะ ออกหมดแล้วเร็วมากทุกอย่างเวลาคือไม่ต้องมาเที่ยวคลีนหน้าอยู่ไม่ต้องมาแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วไปล้างหน้าเท้าคือตัวนี้จบเลยตัวเดียวออกหมดเลยนะคะนี่เครื่องสำอางก็คือออกหมดเลยนี่แล้วใครไม่พอใจก็คือสามารถบีบได้ก็วนๆได้อีกนะคะ แบบนี้เลยทีเดียว เดี๋ยวเราก็จะไปใช้กันที่หน้าเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มัดผมมัดผมพร้อมแล้วนะคะ ที่จะล้างหน้าทุกคนดูกันนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเนี่ยนี่ก็ไปล้างกับน้ำเปล่านะคะ หรือล้างกับโฟมล้างหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็วนๆถูๆนะคะ ก็หัวซิลิโคนของเขาก็คือออกง่ายได้มากนะคะ ไม่ต้องทำความสะอาดให้มากมายเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเนตตี้บอกเลยนะคะว่าเขานะคะ ได้ตารับรองนะคะ จากประเทศฝรั่งเศสเลยนะคะก็มองตาเลยยุหาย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 เลยนะน้องนะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาใช้ให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ ว่าเจ้าพีโอนี่เนี่ยดีจริงหรือจกตาขั้นแรกเราต้องถอดคอนตาก่อนค่ะอ่าอ่าถอดขนตาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือบอกเลยว่าหน้าเราโลนมากนะคะ เหลือแต่คอนแทคเลนส์นะคะไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะจึบจึบวนเลยค่ะจังหวะนี้วนวนค่ะวนวนค่ะวน เออ วน ยุบตึบยุบตึบเอาออกให้หมดไม่ให้เหลือ อืมนี่ก็คือถูเบาๆมากนะคะทุกคนแล้วก็ออกอย่างง่ายดายมาก ถูถูวนๆลูบขึ้นลูบลงได้เลยนะคะหน้าพงหน้าผากเขียนคงเขียนคิ้วออกยากๆรีมูฟงรีมูเวอร์ไม่ต้องใช้ตัวนี้ทีเดียวจบนะคะเลิศไหมล่ะความเลิศหนีออกหมดเลยสีปากเราไม่เหลือเลยตอนนี้ปากกลายเป็นคนปากซีดไปแล้วนะคะทุกคนใช้อีกวนอีกหน้าเราจะได้สะอาดนะคะทุกคน ก็คือไปล้างหน้ามาแล้วนะคะทุกคนก็คือใช้แค่ พีโอ นี้ตัวเดียวเลยแล้ววนวนวนแล้วก็เอาน้ำสาดเข้าที่หน้าหน้าเราแบบว้าวว้าวขนาดนี้เลยค่ะคุณเลิศไม่ไหว สวยไม่ไหวผิวหน้าดีไม่ไหวนะทุกคนก็คือแนะนำจริงๆนะคะ ราคาเพียง สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่ไม่ต้องเสียเวลาเลยนะคะทุกคนก็แค่เอามาหมุนหมุนบนใบหน้าเรานะคะ ก็คือสามารถล้างและรวดเร็วได้ขนาดนี้และสะอาดหมดจดนะคะ และเนตตี้บอกเลยนะคะว่าสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยพ่อของเขานะคะ อ่อนโยนนะคะ จะทำให้ผิวหน้าเนี่ยขาวกระจ่างใสไร้ริ้วรอยเลยนะคะ แล้วก็หน้าใสไร้สิวด้วยนะคะแต่วันนี้มีสิวนิดนึงนะคะเพราะว่าไปแกะมันมานะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ พีโอนี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทส่งฟรีนะคะ ใครอยากได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้เลยค่ะ ทิ้งกล่องสั่งซื้อไว้ตรงนี้เลยนะคะตัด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 ตรงนี้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ พีโอนี่นะคะเลิศมากๆนะคะลิบิยอนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกระดิ่งกิ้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 งกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เนตตี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ciao จุ๊บจุ๊บจุ๊บ พีโอนี่ Beyond